بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ เราก็กลับมาสู่การอธิบายหนังสือกิตาบอะกีดะตุตเตาฮีดของเชคซอและฮ์อัลฟาวซานกันต่อนะครับฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลา ซึ่งหลังจากที่บทเรียนที่แล้วนะครับเราได้พูดกันไปถึง ความเชื่อนะครับหรือความเข้าใจของประชาชาติที่หลงทางนะครับที่มีต่อคำว่าอัลร็อบนะครับหรือความเข้าใจของพวกเขานะครับที่มีต่อสิ่งที่พวกเขากราบไหว้บูชาโดยที่พวกเขาเชื่อว่าสิ่งที่พวกเขากราบไหว้บูชานั้นสิ่งต่างๆเหล่านั้นครอบครองอำนาจบางส่วนนะครับซึ่งอำนาจในการบริหารบางส่วนนั้นมันเป็นคุณลักษณะเฉพาะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันเป็นการงานเฉพาะมันเป็นรูบูบียะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นแต่พวกเขากลับเชื่อว่าสิ่งที่พวกเขากราบไหว้บูชาอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสามารถที่จะกระทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นนั่นก็ด้วยกับการล่อลวงด้วยกับการหลอกล่อกระซิบกระซาบของชัยฏอนที่ทำให้คนเหล่านั้นเชื่อว่าสิ่งที่เขากราบไหว้บูชาสามารถที่จะกระทำได้โดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ในอัลกุรอานแล้วว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นพวกเขาไม่มีความสามารถเพราะมันไม่มีความสามารถให้โทษก็ไม่ได้ให้คุณก็ไม่ได้แต่แล้วชัยฏอนก็ล่อลวงมนุษย์ตามอะไรพี่น้องตามสติปัญญาของคนในแต่ละยุคแต่ละสมัยซึ่งแตกต่างกันและเราก็เรียนรู้ไปแล้วว่าคนเหล่านั้นกราบไหว้บูชาและยึดสิ่งต่างๆเป็นพระเจ้าเนี่ยนะครับมีลักษณะที่แตกต่างกันไปคนบางคนกราบไหว้บูชามาลาอิกะห์บางคนกราบไหว้บูชารูปเจวิตไม่ว่าจะเป็นก้อนหินไม่ว่าจะเป็นต้นไม้กราบไหว้บูชาคนตายกราบไหว้บูชาดวงดาวนะครับซึ่งเราได้เรียนรู้กันไปในตอนท้ายของบทเรียนที่แล้วว่าอิบนุลกอยยิมเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้บอกบอกว่าคนบางคนเนี่ยเขากราบไหว้บูชาในสิ่งที่มันเป็นตัวแทนของอะไรตัวแทนของสิ่งที่เร้นลับตัวแทนของสิ่งที่มองไม่เห็นนั่นหมายความว่ามนุษย์ทั้งอดีตและปัจจุบันยังมีคนที่กราบไหว้บูชาชัยฏอนเพราะนี่แหละคือสิ่งที่อันตรายและสิ่งที่เลวร้ายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตือนพวกเราให้ระวังเพราะชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูของเราพี่น้องอัลลอฮฺตะอาลาจึงสอนพวกเราและสั่งพวกเราในอัลกุรอานบอกว่าให้เรามองว่าชัยฏอนมันเป็นศัตรูและเราจงนับว่ามันเป็นศัตรูและมันเป็นศัตรูที่ชัดเจนกับมนุษย์อยู่ทุกยุคทุกสมัยนะครับฉะนั้นวันนี้เราจะกลับมาอธิบายกันต่อใน ส่วนสุดท้ายของบทนี้นะครับซึ่งเชคซอเลห์ฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาท่านกล่าวบอกว่าอัลรัดดุอะลาฮาซิฮิอัตตะศะวุรอตอัลบาติละห์นะครับวันนี้เราจะมาดูถึงการตอบโต้นะครับความเข้าใจที่หลงผิดของบรรดากลุ่มชนที่หลงผิดเหล่านั้นเราจะตอบโต้พวกเขายังไงพี่น้องนะครับเราจะบอกพวกเขายังไงว่าสิ่งที่พวกเขากราบไหว้บูชาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องใช่ไหมครับมันคือมันคือมันคือความเข้าใจที่ผิดซึ่งแตกต่างไปจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระพระเจ้าที่แท้จริงผู้ทรงสร้างทุกสรรพสิ่งขึ้นมานะครับแต่แล้วพวกเขากลับไปกราบไหว้บูชาในสิ่งที่มันให้คุณก็ไม่ได้ให้โทษก็ไม่ได้นะครับ เชคซอเลห์ ฟาวซาน ฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาท่านกล่าวบอกว่า قد رد الله على هذه التصورات الباطلة جميعا بما يأتي เชคบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแท้จริงพระองค์ได้ทรงตอบโต้ได้ทรงปฏิเสธ ทุกๆความเชื่อ ทุกๆความเข้าใจที่หลงผิดและหลงทางของบรรดากลุ่มชนเหล่านี้ทั้งหมด ในอัลกุรอานนะครับประการแรกรัดดะอะลาอะบะดะติลอัศนามิบิกอลิฮิอัลลอฮฺตะอาลาทรงปฏิเสธทรงตอบโต้บรรดาคนที่กราบไหว้บูชารูปเจวิต รูปเจวิตในที่นี้แปลว่าไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นก้อนหินก็ดี จะเป็นดินก็ดีจะเป็นต้นไม้ก็ดีบิกอลิฮิด้วยกับดำรัสของพระองค์ที่ว่าอัฟรอไอตุมุลลาตะวัลอุซซามุฮัมมัดเจ้าไม่เห็นหรือ นะครับอัฟรอไอตุมนี่พวกเจ้าไม่เห็นหรืออัลลอฮฺตะอาลาถามบรรดามนุษย์นะครับพวกเจ้าไม่เห็นหรือเห็นอะไรอัลลาต นะครับอุซซาคือรูปเจวิตที่คนในยุคสมัยนั้นเนี่ยยุคสมัยท่านรอซูลเนี่ยกราบไหว้บูชากันนะครับเขาตั้งขึ้นมาตั้งชื่อให้ด้วยชื่อลาดชื่ออุซซาวะมานาตัซาลิตะตัลอุครอและก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวที่สามเนี่ยมีชื่อว่ามนาตนะครับ ฉะนั้นความหมายของสองอายะนี้เนี่ยท่านอิหม่ามอัลกุรตุบีเนี่ยท่านกล่าวว่าอะไรเชคซอเลห์ฟาวซานบอกว่าวะมะนะลอายะกะมากาลอัลกุรตุบีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาอัฟรอไอตะฮุมฮาซิฮิลอาลิฮะท่านอิหม่ามกุรตุบีบอกว่านี่พวกเจ้าไม่เห็นรูป ปั้นเหล่านี้เทพเจ้าเหล่านี้ที่พวกเจ้ากราบไหว้บูชากันนั้นหรือ อันฟะอัตเอาดอรัต มันให้คุณแก่พวกเจ้าได้ไหมมันให้โทษอะไรแก่พวกเจ้าได้ไหมฮัตตาตะกูนะชุรกะลิลลาฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฮัตตาตะกูนะชุรกะลิลลาฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำไมพี่น้องให้มองดูซิว่ามันให้คุณได้ไหมมันให้โทษได้ไหมเพื่อที่ว่ามันจะได้มาเป็นหุ้นส่วนร่วมกับอัลลอฮ์ นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าเมื่อมันให้คุณไม่ได้ให้โทษไม่ได้ แล้วมันจะมาเป็นหุ้นส่วนมีความสามารถที่เหมือนกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างไร และท่านอิหม่ามอิบอัลกุรตุบีก็บอกว่าฮันดะฟะอะตอันนัฟซิฮา حينما حطمها رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه رضي الله عنهم وهدموها นะครับแล้วรูปเจวิตเหล่านั้นสามารถที่จะปกป้องปกป้องตัวของพวกมันเองได้ไหมในตอนที่ท่านรอซูลทำลายมันเนี่ยตอนที่บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงพึงพอใจพวกท่านเนี่ยทำลายมันเนี่ย มันสามารถที่จะปกป้องตัวมันได้ไหมฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับอันนี้เป็นการตอบโต้ด้วยกับหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานตอบโต้ด้วยกับการใช้สติปัญญาที่มนุษย์จะต้องคิดว่า สิ่งที่เรากราบไหว้บูชาอื่นจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย นะครับ เวลาที่เราคิดว่าเขาสามารถที่จะช่วยเหลือเราได้เนี่ย เราต้องถามตัวเราว่าเขาให้คุณอะไรเราได้ไหมเขาให้โทษอะไรเราได้ไหมอย่างน้อยๆเวลาที่เราทำลายเขาเนี่ยต้นไม้ที่เรากราบไหว้เนี่ยเราไปตัดเขาเนี่ยเขาสามารถที่จะปกป้องตัวเขาได้ไหมแม้แต่บางคนที่เชื่อว่าสิ่งที่เขาสวมใส่เนี่ยใช่ไหมครับสามารถที่จะปกป้องให้พ้นจากความชั่วสามารถที่จะทำให้เขาได้รับความดีเนี่ยเวลาที่เราตัดเขาทิ้งเนี่ยเขาปกป้องตัวเขาเองได้ไหมเมื่อเขาไม่สามารถที่จะปกป้องตัวเขาเองได้ และเขาจะปกป้องคนอย่างเราได้อย่างไรพี่น้องอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวว่าในกุรอานอีกบอกว่าวัตลูอะลัยฮิมนะบะอะอิบรอฮีมอัลเลาะห์ตะอาลาสั่งท่านรอซูลบอกว่ามุฮัมมัดเจ้าจงอ่านให้แก่พวกเขาฟังถึงเรื่องราวข่าวคราวของอิบรอฮีมอิซกาลลิอบีฮิวะกอมิฮิมาตะบุดูนขณะที่ขณะที่อิบรอฮีมกล่าวกับบิดาของเขากล่าวกับกลุ่มชนของเขาบอกว่ามาตะบุดูนนี่พวกเจ้ากราบไหว้บูชาอะไรกัน ใช่ไหมครับกาลูนะอบุดูอัศนามันฟะนะฎัลลุละฮาอากิฟีน บัน บิดาของเขาของท่านนบีอิบรอฮีมและกลุ่มชนของท่านก็กล่าวขึ้นบอกว่าพวกเรากราบไหว้บูชารูปเจวิตเราเนี่ยและพวกเราก็จะยึดมั่นจะบูชาจะกราบไหว้บูชา รูปเจวิตเหล่านี้กันไปตลอดกาละฮันยัสมะอูนะกุมอิซอิซตะดอูนท่านนบีอิบรอฮีมจึงถาม กลุ่มชนของท่านเนี่ยให้ใช้สติปัญญานะถามบอกว่านี่เจวิตเหล่านั้นมันได้ยินพวกเจ้าไหม เวลาที่พวกเจ้าวิงวอนร้องขอจากมันเอายันฟาอูนะกุมเอายะดุรูนแล้วมันสามารถที่จะให้คุณแก่พวกเจ้าได้ไหมหรือจะให้โทษให้ อันตรายเกิดขึ้นแก่พวกเจ้าได้ไหมกาลูบัลวะญัดนาอาบาอะนากะซาลิกะยัฟอะลูนและพวกเขาก็ปฏิเสธว่ารูปเจเวตเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ยินหรอกให้คุณก็ไม่ได้ให้โทษก็ไม่ได้แต่สิ่งที่พวกเราทำแบบนี้กราบไหว้เช่นนี้เพราะพวกเราเคยเห็นบรรพบุรุษของพวกเราเขาทำกันมา ใช่ไหมครับเชคจึงบอกว่าอะไรฟะกัดวาฟะกูอะลาอันนะฮาซิฮิลอัศนามลาตัสมะอุดดุอาอะวะลาตันฟะอุวะลาตะดุรนะครับเชคบอกว่าฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาบอกให้พวกเรารู้ว่าในอัลกุรอานบอกว่ากลุ่มชนของท่านนบีอิบรอฮีมพวกเขายอมรับพี่น้องด้วยกับสติปัญญาเนี่ยเอาสติปัญญาคิดเนี่ยยอมรับว่ารูปเจวิตที่พวกเขากราบไหว้บูชาเนี่ยมันไม่ได้ยินเสียงหรอกให้คุณก็ไม่ได้ให้โทษก็ไม่ได้ว่าอินนมาอาบดูฮาตักลีลันตักลีดันลิอาบาอิฮิมวัตตักลีดุฮุจญะตันบาติละและเชคก็บอกว่าแต่สิ่งที่พวกเขากราบไหว้ทำให้พวกเขากราบไหว้บูชาเจวิตเหล่านั้นน่ะเพราะเป็นการกระทำตามหรือลอกเลียนแบบบรรพชนของพวกเขานั่นเองปู่ย่าตายายของพวกเขานั่นเองและเชคก็บอกว่าการลอกเลียนแบบกันนั้นมันเป็นหลักฐานที่ใช้ไม่ได้ แปลว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับฉะนั้นนี่คือการตอบโต้ประการแรกนะครับโดยกับอัลกุรอานโดยกับสติปัญญาที่ดีงามที่ถูกต้องนั่นเอง ประการที่สอง เชคบอกว่าวะรัดดะอะลามันอะบะดันกะวากิบะวัชชัมซวัลกะมะรบิกอลิฮิตะอาลาประการที่สองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปฏิเสธทรงตอบโต้บรรดาคนที่กราบไหว้บูชาดวงดาวดวงอาทิตย์และก็ดวงจันทร์โดยที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าวัชชัมซวัลกะมะรวันนุญูมะมุซัคคาราตินบิอัมริอัลลอฮฺบอกว่าและทั้งดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวต่างๆมันโคจรอย่างเป็นระบบระเบียบด้วยกับบัญชาด้วยกับคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวอีกอายะหนึ่งบอกว่าวะมินอายาติฮิลไลลุวันนะฮารุวัชชัมซุวัลกะมรและส่วนหนึ่งจากสัญญาณของอัลลอฮ์คือสัญญาณที่หมายถึงสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างขึ้นนั้นนั่นเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงการมีอยู่ของอัลลอฮ์บ่งบอกถึงผู้สร้างบ่งบอกถึงเดชานุภาพบ่งบอกถึงความรู้ของผู้สร้างมีอะไรบ้างอัลไลลุเวลากลางคืนเวลากลางวันดวงอาทิตย์และดวงจันทร์อัลลอฮ์ตะอาลาจึงสั่งบอกว่าลาตัสจุดูลิชชัมซีพวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้ก้มสุญูดอย่าได้กราบไหว้บูชาต่อดวงอาทิตย์วะลาลิลกอมรอย่าได้ก้มสุญูดอย่าได้โค้งคำนับอย่าได้กราบไหว้บูชาดวงจันทร์วัสญูดูลิลลาห์แต่พวกเจ้าจงเคารพกราบไหว้บูชาจงสุญูดจงก้มกราบแก่ใครแก่อัลลอฮ์อัลลซีคอละกะฮุนนะพระองค์คือผู้ที่สร้างกลางคืนสร้างกลางวันสร้างดวงอาทิตย์สร้างดวงจันทร์สร้างดวงดาวและสั่งให้มัน เวียนว่ายสั่งให้มันวนเวียนโคจรอยู่ในวิถีของมันอิงกุนตุมอียาฮุตะบูดูนหากว่าพวกเจ้าเป็นผู้ที่เคารพบูชาอัลลอฮฺตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวแล้วแล้วก็อย่ากราบไหว้บูชาดวงอาทิตย์อย่ากราบไหว้บูชาดวงจันทร์อย่ากราบไหว้บูชาดวงดาวอย่ากราบไหว้บูชาสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺฉะนั้นนี่คือหลักฐานที่สำคัญที่บอกให้พวกเรารู้ว่าในเมื่อสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่อัลลอฮ์สร้างขึ้นมาเนี่ย มันสร้างมันถูกสร้างขึ้นมาด้วยกับเดชานุภาพของอัลลอฮ์ด้วยกับการสร้างของอัลลอฮ์ นั่นแปลว่าและเราก็เป็นสิ่งที่ถูกสร้างเหมือนกันฉะไหนเราจึงไปกราบไหว้บูชาสิ่งสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเหมือนเหมือนกันทำไมเราไม่กราบไหว้บูชาผู้ที่สร้างมันขึ้นมาผู้ที่สร้างตัวเราขึ้นมาและท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ และประการสุดท้ายเชคบอกว่ารัดดะอะลามันอะบะดันมะลาอิกะตะวัลมะซีฮะอะลัยฮิมุสสลามอะลาอันนะฮุมวะลาดุลลอฮ์บิกอลิฮิตะอาลาและอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ก็ได้ทรงตอบโต้ได้ทรงปฏิเสธบรรดาผู้ที่กราบไหว้บูชาบรรดามาลาอิกะห์และกราบไหว้ท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามนะครับโดยที่พวกเขาอ้างว่า บรรดามาลาอิกะห์ก็เป็นลูกของอัลลอฮ์เป็นลูกสาวของอัลลอฮ์ท่านนบีอีสาก็เป็นลูกของอัลลอฮ์โดยที่อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้ในกุรอานบอกว่ามัตตะคดัลลอฮุมินวะลัดอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ไม่มีลูก ใช่ไหมครับอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ไม่มีลูกและในเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าพระองค์ไม่มีลูกและเราจะไปอุปโลกจะไปให้ร้ายกับอัลลอฮ์ตะอาลาว่าพระองค์มีลูกได้อย่างไร ฉะนั้นการที่เราให้ร้ายและเราเชื่อและเราพูดแบบนี้นั่นเป็นคำพูดที่เลวทรามที่สุด ใช่ไหมเรากำลังให้ร้ายกับอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงมีลูกแต่อัลลอฮ์ตะอาลาปฏิเสธว่าพระองค์ไม่มีลูกดังนั้นนี่เป็นการปฏิเสธที่เด็ดขาดที่สุดใช่ไหมครับแล้วอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้นี่อายะห์หนึ่งบอกว่าอันนายะกูนุละฮูวะลาดุน อัลลอฮ์ตะอาลาถามบอกว่าและพระองค์จะมีลูกได้อย่างไร วะลัมตะกุลละฮูซอฮิบะในเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ไม่มีภริยา ใช่ไหมครับเมื่ออัลลอฮ์ตะอาลาไม่มีภริยาและพระองค์จะมีลูกได้อย่างไรนั่นแปลว่าในอายะนี้อัลลอฮ์ตะอาลาปฏิเสธทั้งลูกและภริยา ดังนั้นการที่เราจะไปอ้างจะไปกล่าวหาอัลลอฮ์ว่าท่านนบีอีซามีเป็นลูกของอัลลอฮ์มาลาอิกะฮ์เป็นลูกสาวของอัลลอฮ์นั่นเป็นการให้ร้ายและเป็นคำพูดที่เลวทรามและชั่วช้ายิ่งนะ และอัลลอฮ์ตะอาลายังกล่าวไว้ในอีกอายะหนึ่งบอกว่าลัมยะลิดวะลัมยูลัดอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์มิได้ให้กำเนิดผู้ใดแปลว่าพระองค์ไม่มีลูกและพระองค์ก็ไม่ได้ถูกกำเนิดแปลว่าอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้เกิดมาจากสิ่งใดเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นพระเจ้าที่มีอยู่ตั้งแต่อดีตกาล มีอยู่ตั้งแต่เดิมอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้เกิดมาจากผู้ใดและพระองค์ไม่ได้ประสูติหรือให้กำเนิดใครด้วยฉะนั้นนี่เป็นการปฏิเสธที่ชัดเจนทำไมพี่น้องอัลลอฮ์บอกว่าลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัดและไม่มีสิ่งใดที่จะเสมอเหมือนกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแปลว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงมีหนึ่งเดียวมีเพียงผู้เดียวคุณลักษณะพระนามทุกอย่างเป็นคุณลักษณะพระนามที่สมบูรณ์ที่เหมาะสมกับความยิ่งใหญ่และความสูงส่งของอัลลอฮ์ไม่มีสิ่งใดที่จะเสมอเหมือนพระองค์ดังนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาไม่มีลูกดังนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีภริยาดังนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีผู้สืบทอดพระองค์เพราะว่าไม่มีอะไรที่เหมือนกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอันขาดนี่แหละเป็นการปฏิเสธที่ชัดเจนและเด็ดขาดจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นและท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งหลายครับ นี่เป็นสิ่งที่ตอกย้ำให้พวกเรารู้ถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าของเราของผู้สร้างของเราของพระผู้บริหารเราคืออัลร็อบเนี่ยใช่ไหมครับอัลเลาะห์ตะอาลาทรงพระองค์ทรงเป็นผู้สร้างเป็นผู้บริหารเป็นผู้ครอบครองทุกอย่างพระองค์มีอำนาจทุกๆอย่างอัลเลาะห์ตะอาลามีเดชานุภาพมีความสามารถทุกๆอย่างและไม่มีผู้ใดที่จะเสมอเหมือนกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปได้ดังนั้นนี่คือความยิ่งใหญ่ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนี่ตอกย้ำให้พวกเรารู้ว่าเราจำเป็นจะต้องกราบไหว้อัลลอฮ์วิงวอนขอจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวนั่นแปลว่าตรงนี้ทำให้พวกเรารู้ว่าคุณลักษณะในการงานต่างๆที่เป็นการงานเฉพาะอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือรูบูบียะห์ของอัลเลาะห์นั้นไม่มีผู้ใดสามารถที่จะกระทำได้ ทั้งนั้น นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราและปกป้องพวกเราและคุ้มครองพวกเราให้พวกเรามีความเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์ที่ถูกต้องและสมบูรณ์เพื่อที่เราจะได้รับกับคุณงามความดีทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์